พาชมกองทัพ Camry เข้าใหม่ไม่เริ่มแค่ 80,000 เท่านั้นคุณพี่ที่เพชรยนต์นะคะ สาขาเสรีไทย 68 ที่นี่เลยคุณพี่มีทั้งสีขาวตัวยอดฮิตนะคะ ตัวนี้เนี่ยเริ่ม 700,000 กว่าๆหรือจะเป็นตัวท็อปนะในงบอยู่ไม่เกิน 1 ล้านนะคะคุณพี่ อันนี้ 1 ล้านทอนอยู่แสนกว่าๆเลย แล้วก็ได้เป็นตัวรถที่ท็อปสุดนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากยังไม่พอคุณพี่ไมล์ 80,000 มีให้มากกว่า 1 คัน พร้อมโปรโมชั่นพิเศษและดอกเบี้ยปีนี้นะคะ เดือนนี้คุณพี่จัดเลยนะ ใครหารถมือสองคุ้มๆอยู่ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้มิกกี้ก็พาพี่ๆมาอยู่กันที่สาขาเสรีไทยนะคะ 68 แยก1สำหรับบริษัทเพชรยนต์เรานะคุณพี่มีอัปเดตรถเข้าใหม่ให้เรื่อยๆ คันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะคะ แต่วันนี้เนี่ยพิเศษอีกแล้วคัดมาให้เลยนะคะสำหรับพี่ๆสาย Camry นี่ก็คือไม่พลาดเลย ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะมิกกี้พามาอัปเดตรถเข้าใหม่กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสียอดฮิตเลย อย่าง 2.0G นะ ตัวนี้ Camry คุณพี่สีขาวมุกมีมาให้ 2 คันเพิ่งลงรถสไลด์มาเลยนะคะ แถมกับตัวสีบรอนซ์เงิน 2.0G กับ 2.5 Hybrid Premium ที่บอกเลยว่าราคาดีมากๆนะคะ มาฝากพี่ๆกันเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ๆท่านใดมองหาอยู่ดูกันไปยาวๆได้เลย โปรโมชั่นพิเศษมีให้เฉพาะเดือนนี้นะคะ คลิปนี้เริ่มแรกเลยโปรโมชั่นพิเศษนะ จัดไปเลยค่ะ มาเลย <coughs> ขออภัย มาเริ่มกันที่คันแรกนะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยป้ายยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นกรอบเพชรยนต์เพราะว่ารถเพิ่งเติมเข้ามายังไม่ได้ล้างนะคะเพิ่งลงจากรถสไลด์มาเลยนะคุณพี่ป้ายทะเบียน 4758 ค่ะกับ Camry 2.0G ปี 2019 นะ ตัวนี้เนี่ยมาในราคาแค่ 729,000 บาทเท่านั้นคุณพี่ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมานะคะ เช็คสภาพรอบคันให้แล้วเบื้องต้นคุณพี่ QC มานะคะ ก่อนจะซื้อเข้าแล้วนะน็อตเดิม ไม่ขยับรอบคันแล้วมีประวัติศูนย์ให้เช็คได้ง่ายด้วย ตัว 2.0G ไฟหน้าเขาจะได้เป็นทั้งไฟ Daylight และไฟ projector lens แล้วเรียบร้อยนะ เนี่ย ฝุ่นหรือว่าคราบใครยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่รอยหินดีดนะ แต่เป็นคราบสกปรกเฉยๆนะคะ แล้วตัวนี้ได้แม็กขอบ 16 ไปเป็นล้ออลอย 5 รูนะคุณพี่ ตัวสภาพยางเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะคะ ตัวนี้ได้เป็นยางปี 2023 เลยนะสำหรับตัวป้ายทะเบียน 4758 นะคุณพี่ ได้เป็นยางปี 2023 ไปเลยนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยถามว่าโอเคไหมลองมาดูสภาพภายใน รถเข้าใหม่กันคุณพี่แบบไม่ได้ล้างเลยนะ นี่ดูเบาะคนขับ สภาพยังโอเคอยู่นะคะ พี่ๆจ๋าได้เป็นตัวเบาะหนังแบบเกรดพรีเมียมเนี่ยรอยย่นตามการใช้งานมีเล็กน้อย สปาให้ได้นะ แต่ดูในเรื่องของตัวฟองน้ำและก็ตัวสภาพตัวยางเขาเนี่ยมันโอเคนะคะ สภาพหนังโอเคอยู่ เบาะตัวนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่ไปเหมือนเดิมเลย 2.0G เนาะแล้วก็มีให้ในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้นะคะ มีจอ touch screen มีกล้องถอย อันนี้กุญแจครบเลยนะคุณพี่นะ นี่มีกุญแจสำรองให้นะคะ แล้วก็เป็นกุญแจแบบ smart keyless ทั้งคู่เลย ประวัติรถก็มีให้คุณพี่ส่งส่วนตัวให้ดูได้นะ ป้องกัน PDPA นะคะ อันนี้ก็คือส่งส่วนตัวให้พี่ๆดู ถ้าพี่ๆสนใจคันนี้ 729,000 บาทนะคุณพี่ ตัวรถปี 2019 ในตัว Camry 2.0G นะคะ สนใจก็เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคุณพี่นี่เลย เนี่ย คลิป robot อยู่เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะเออสวยงามมากเบาะหลัง นี่เลย ไม่มีรอยขาดรอยปรินะ สภาพโอเคเลยนะคะ ชุดอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงถามว่ามันมีมาครบไหมมาดูกันเลยเลยคุณพี่สำหรับคันนี้ด้านท้ายของเขาเนี่ย ไม่มีรอยขีดข่วนนะตรงนี้ค่ะ ก็แสดงว่าไม่ได้ขนของหนักมาไม่ได้ใช้งานหนักมาเลยนะ ไมล์เนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนกว่าโลนะคะ คุณพี่โอเคเลย สภาพโอเค ยางอะไหล่ชุดเครื่องมือแม่แรงมีให้ครบ ประวัติศูนย์เช็คได้ง่ายนะคะน็อตเดิมไม่มีขยับแน่นอนนี่ลองดูตรงนี้ก่อนเนี่ย โลโก้ไทยโคยิโตะนะคะ ยังมีอยู่นะพี่ๆ และต่อมากับอีกคันนึง ตัวนี้ป้ายทะเบียนสวยเลย คุณพี่ได้ป้ายเลข 3 หลักไปนะคะสำหรับ Camry 2.0G เช่นเดียวกันได้เป็นปี 2020 เลย ตัวนี้นะคะ ก็ความพิเศษของเขาเลยคือเขาเป็นรถบ้านเขาเป็นรถบ้านไม่ใช่รถหน่วยงานนะคุณพี่ใช้มามือเดียวนะคะ รถไม่ช้ำไม่โทรมสีตัวรถสีผิวพรรณเนี่ยยังกริบมากๆเลยนะ ตัวนี้ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย ผิวเปลือกส้มไม่มีนะคะ แล้วตัว 2.0G ทั้ง 2 คันเนี่ย รวมถึงทุกคัน สเปคเริ่มต้นเขามีเซ็นเซอร์ให้รอบคัน มีกล้องถอยให้ในตัว ป้ายทะเบียนสวยนะ เอาจริงๆ 1ขอไข่บอใบไม้ 290 นะคะ คันนี้รถบ้านค่ะคุณพี่ งามมากเลยของจริง บอกเลยว่าคันนี้ได้ test ช่วงล่างมาแล้วดูเบาะข้างหลัง กริบกว่าคันเมื่อกี้อีกนะ อันนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะคะ เบาะหลังตึงๆกริบๆเลย มีรอยย่นตามการใช้งานแค่ฝั่งซ้ายนะคะ ของตอนหลังเท่านั้น เนี่ยแอร์หลังมีให้ช่องเสียบ USB มีให้ แล้วตัวสเปค 2.0G นะคุณพี่ มีตัวปรับเบาะไฟฟ้าด้านข้างคนขับแบบนี้ด้วยนะคะ โครงสร้างมีการรับประกันให้อยู่ละ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ตรวจรถมาตรวจรับประกันคุณภาพให้ คันนี้บอกเลยว่าพี่ๆ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ที่เป็นรถบ้านสภาพดี มีประวัติศูนย์ด้วยอีกต่างหาก แท็กเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแท็กการ maintenance จากศูนย์นะคะ ห้อยมาให้เห็นกันแบบนี้เลยนะ แล้วตัวสภาพพวงมาลัยไม่ได้มีรอยยับเยินอะไรเลยนะพี่ๆอ่ะมาดูกันคันนี้กุญแจสำรองมีไหม มีครบเรียบร้อยนะคะ กุญแจสำรองมีให้นะ แล้วก็ดูเบาะคนขับ เบาะข้างคนขับ สภาพค่อนข้างจัดกริบเลย กว่าคันเมื่อกี้ด้วย คันนี้ไมล์แค่แสนต้นๆนะคุณพี่ ก็ได้ไปเนี่ยในราคาอยู่ที่ 759,000 บาทนะคะสำหรับ Camry 2.0G ป้ายทะเบียน 290 คันนี้นะ มาดูยางกันต่อมาดูยาง ยางตัวนี้ได้ยางเป็น Bridgestone Turanza นะคะคุณพี่ แม็กขอบ 16 นิ้วเท่ากัน ปียางเนี่ยได้เป็นปี 2020 นะอะถ้ายางตัวนี้เนี่ยถามว่ามันโอเคไหมปี 2020 แล้วมิกกี้เปลี่ยนให้ใหม่ เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นยางใหม่ไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์เลยทั้ง 4 เส้นนะคุณพี่ถามไปให้เลยนะคะ คันนี้ใครสนใจนะ ทักมาได้เลยผ่อนอยู่ก็เดือนละ 13,000 นิดๆเท่านั้นนะ ทั้ง 2 คันเลยคุณพี่อยู่ rate ผ่อนอยู่ 13,000นะ ใครสนใจนะคะ 2.0G ราคาดีมาก เพราะว่า 700,000 ต้นๆ แล้วคุณพี่ได้รถคัดคุณภาพแบบนี้ไปอ่ะมิกกี้ว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะ เรายอมจ่ายแพงกว่าที่อื่น เพื่อจะได้คัดรถสวยๆมาให้แบบนี้คุณพี่ บอกเลยไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าจะขับไปแล้วต้องซ่อมไปหรือเปล่า เรามีใบรับประกันนะคะรองรับคุณภาพตัวรถให้ แถมบริษัทเราเนี่ยเปิดมามากกว่า 25 ปีแล้วคุณพี่ ในเรื่องของความน่าเชื่อถือและก็ความสบายใจ ยังไงก็ให้พี่ๆได้100%อยู่แล้วนะคะ มาดูกันต่อคุณพี่สนใจคันไหนฝากเบอร์ด้านล่างไว้นะ กดโทรมาได้เลยนะคะมิกกี้เพชรยนต์ยินดีให้คำปรึกษาค่ะพี่ๆ แล้วมาดูคันนี้กันต่อตัวนี้เนี่ยก็เพิ่งเข้าใหม่เหมือนกันโช้คยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ ต้องขออภัยในความที่ยังไม่เรียบร้อย แต่จริงๆอยากโชว์ให้พี่ๆเห็นเนี่ย ตามสไตล์มิกกี้เพชรยนต์นะ ดิบๆ real ๆ โชว์กันให้เห็นจะๆแบบนี้ไปเลย คันนี้เป็นรุ่น 2.5 Hybrid Premium และไม่ข้ามเลข 9 ด้วยสำหรับราคาเขาพิเศษมากๆอ่ะ พิเศษยังไงเดี๋ยวไปดูภายในต่อตอนนี้นะคะ ขอฝากโปรโมชั่นก่อนคุณพี่ rate ดอกเบี้ยสำหรับใครที่มองหา rate ดอกเบี้ยที่มันถูกมากๆ ช่วงนี้เราเปิดสาขาใหม่กันนะคุณพี่ฝากโปรโมชั่นไว้ด้วย ต่ำสุดเนี่ยดอกเบี้ยได้อยู่ 2.10 นะ เฉพาะตั้งแต่วันที่ 8 เดือน 8 นี้จนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ คุณพี่ 48 งวดหรือ 4 ปี 2.10 คุณพี่ว้าวมากปกติอยู่ 2 ปลาย จริงๆอ่ะเมื่อวานได้อยู่ 2.59 วันนี้นะคะ มี rate ดอกเบี้ยพิเศษมาเสนอให้อีก 2.10 เฉพาะนะคะที่เข้ามาเซ็นที่บริษัทเท่านั้นนะ พี่ได้มาดูรถคันจริงด้วย แล้วพี่ได้เรทดอกเบี้ยที่มันพิเศษมากๆด้วยตลอดอายุสัญญาไม่มีบวกเพิ่มนะคะ คุณพี่จัดมาได้เลยมิกกี้เพชรยนต์ค่ะ โทรเลยคุณพี่จ๋าได้รถสวยได้ rate ดอกเบี้ยพิเศษอีก แล้วดูสภาพรถคันนี้ คันนี้เนี่ยเป็น 2.5 Hybrid Premium เนาะตัวท็อปที่มันเพิ่มเข้ามาก็คือไฟ LED แบบเต็มระบบแล้ว และสีบรอนซ์ดูแลง่าย กระจกเดิมรอบคันไม่มีเคลมไม่มีแตกมาเลยนะคุณพี่ กระจกมองข้างเนี่ยเขาก็พับปรับไฟฟ้าทุกรุ่นย่อยอยู่แล้ว แล้วก็มี blind spot monitor ให้นะคะ ตัวนี้ที่ได้เพิ่มเข้าไปจากตัวเริ่มเลย 2.0 เนี่ย มันอยู่ที่ 899,000 บาท แล้วพี่ได้เป็นตัวหลังคาสลูปไปด้วย ได้หลังคาสลูปด้วยนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยได้เป็นเบาะไฟฟ้าเช่นเดียวกัน วัสดุเกรดพรีเมียมเหมือนกัน และตัวระบบไฮบริดของเขาโตโยต้าทำมานาน ถ้าใครกังวลเรื่องเครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ แนะนำเนี่ยเล่นมือสองก็ได้คุณพี่ลองใช้โตโยต้าสักคันนะคะ แล้วคุณพี่จะเปลี่ยนโลกไปเลยนะ เปลี่ยนแบบ mindset เลยสำหรับรถไฮบริดได้ทั้งความนุ่มนวลได้ทั้งความประหยัดน้ำมัน ยังไม่พอคุณพี่ ได้ในเรื่องของ feeling ฟังก์ชันที่มันพรีเมียมนะคะ ในราคาที่มันแบบว่าเบาสบายมากๆ เอื้อมถึงได้แบบจับต้องได้ง่ายๆ 889,000 บาทคุณพี่ นี่เลยค่ะ ได้ทั้งพวงมาลัย multifunction เตือนออกนอกเลนนะคะ เตือนกันชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกไมล์แค่แสนต้นๆด้วยคุณพี่ และตัวลำโพงเนี่ยเขาได้เป็น JBL เลยนะ รอบคันกล่อง Air Nano E ได้ไปนะคะ แอร์แยกปรับ 3 โซน แล้วก็มีเป็นตัว Heads Up Display ตรงนี้ด้วย ดูบนหน้าจอตรงนี้นะพี่ๆ เดี๋ยวมิกกี้ซูมไปให้ดูเนี่ย Heads Up Display เขานะคะ คุณพี่ก็จะเห็นขึ้นหน้าจอ เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะที่ได้ไปคันนี้ 899,000 บาท ใครที่อยากได้รถใหม่ป้ายแดงแต่แบบอ่ะ 800,000 900,000คุณพี่ได้ออปชั่นไม่ครบขนาดนี้นะคะ ลองมาเล่นแคมรี่มือสองดูแล้วคุณพี่จะ love มากๆเลย ด้วยความที่ช่วงล่างเขานุ่มนวลพอๆกันกับรถยุโรปเลยนะ และได้ตัวรถที่มันใหญ่มันกว้าง มันนั่งสบาย เอาไว้ไปติดต่อธุรกิจ เอาไว้ไปเจรจาคุยเรื่องงานนะคะ ก็ดูแบบเสริมภาพลักษณ์ได้ดี หรือจะใช้กันในครอบครัวให้นั่งสบายๆกันเนี่ยก็โอเคมากเลย เพราะห้องโดยสารเขากว้างมากๆ ตัว 2.5 Hybrid Premium เนาะคุณพี่คันนี้นะคะ เขามีเป็นตัวเบาะไฟฟ้าด้านหลังด้วย สำหรับพี่ๆบ้านไหนนะคะ ที่อยากได้ความพรีเมียมทุกที่นั่งเลยเนี่ยจัดได้เลย เบาะไฟฟ้าคู่หลังนะ แล้วก็ม่านไฟฟ้าหลังนะคะ แล้วก็ยังได้ในเรื่องของแอร์แยกปรับอิสระด้วย ตัวนี้ปียางได้ยางอะไรเอ่ย ยาง Firestone ค่ะ จะได้เพิ่มมาเป็นแม็กขอบ 17 นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็สภาพยางโอเคเลย ไม่มีแตกไม่มีหักยางได้ยางปี 2024 ไปเลยเนาะ 899,000 บาทนะคะสำหรับ Camry 2.5 Hybrid Premium สีบรอนซ์คันนี้นะ ป้ายทะเบียน 6837 สนใจนะคะก็ทักแชทมาได้นะคุณพี่หรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะ ของมิกกี้ได้เลยค่ะคุณพี่ได้ทั้งโทรแล้วก็แอดไลน์นะคะ มาดูกันอีกคันนึง คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันคุณพี่ เป็นรถที่ถามว่ามันน่าใช้มันโอเคไหมหนึ่งเลยคุณพี่ได้ในงบประมาณประหยัดนะคะ700,000กว่าพี่ได้แคมรี่ไปใช้ยังไม่พอ ไม่ชอบไมล์เยอะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ไมล์อยู่แค่ 80,000 กิโลเท่านั้น ไมล์ 80,000 กิโลคุณพี่ และเป็นรถมือเดียว รถเช็คประวัติศูนย์ตลอด ยางเนี่ยได้ยางมิชลินไปอีกนะคะ ตัวนี้ได้ยางปีอะไรเอ่ย สภาพยางยังกริบอยู่นะ ยางยังปีไม่ลึกมากนะคะ คุณพี่ยางปี 2024 ใช้ไปได้อีกยาวๆ ยางเพิ่งปีเดียวเองนะคะ คุณพี่ตัวรถคันนี้มาดูกันภายในอ่ะเดี๋ยวไปเปิดฝั่งนู้นนะ เพราะว่าล็อกไว้อยู่นะคะ ดูรอบคันเนี่ย ไม่มีรอยร้าวรอยแตกรอยหักกันชนหน้ากันชนหลังสภาพสมบูรณ์ ช่องไฟเสมอกันทุกจุดแบบนี้นะคุณพี่ รวมไปถึงด้านในนะคะของเขา สภาพเบาะค่อนข้างจะโอเคเลยนะ ด้วยความที่เขาไมล์น้อยคุณพี่ ไมล์น้อยมากๆเลยนะ แล้วก็เป็นรถที่มันไม่โทรมพวงมาลัยไม่มีรอยเหมือนกันนะ แล้วก็แป้นเบรกแป้นคันเร่งเนี่ยไม่จม ไมล์แค่80,000นะคะคันนี้ไมล์น้อยมากๆเลยเนาะสตาร์ทเครื่องแบบติดง่ายมากๆเลยคันนี้ก็ test drive มาแล้วเหมือนกันลงจากรถเทรลเลอร์มานะคะคุณพี่ มาดูกันเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ สภาพคือกริบมากเลย ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะพี่ๆ เบอร์ด้านล่างตรงนี้ได้ทั้งโทรและ add ไลน์นะสำหรับรถสวยๆ แบบนี้บอกเลยพี่ๆค่ะหาได้ที่นี่ที่เพชรยนต์เลยมิกกี้คัดมาให้แล้วนะ รถ Camry ของเราเติมสต็อกให้ทุกเดือนมากกว่า 50 คันนะคะ มีให้เลือกเข้าตลอด แต่ว่าถ้ารถสวยๆ ไมล์น้อยๆ และราคาบอกเลยว่าแต่ละช่วงไม่เท่ากัน บอกได้เลยว่าช่วงนี้คือราคาดีมาก 700,000 กว่าๆเท่านั้นคุณพี่แล้วได้ไมล์80,000ด้วย ยังไม่พอคุณพี่ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นแค่ 2.10สำหรับ 4 ปี ปกตินี่ขึ้น 2 ปลายนะคะ 3 กว่ากว่าเลยนะ อันนี้คือคุณพี่ได้แค่ 2.10 เริ่มต้น แล้วก็พิเศษอยู่ที่ 2.49 2.59 เท่านั้น ถ้าพี่ๆสนใจเป็นเจ้าของรถมือ 2 คุณภาพจัดมาได้เลยนะคะมิกกี้เพชรยนต์ค่ะอยู่ตรงนี้เลยนะนึกถึงรถมือสองคุณภาพก็นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยสำหรับอัปเดตรถเข้าใหม่เราจะมีกันเข้าเรื่อยๆเนาะยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสนใจคันไหนก็ทักแชทติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ